กามินไปไหน
มีน้ำตานิดนึงสาว อ่ะลูกจ๋าเดี๋ยวไปเล่นของเล่นก่อน เดี๋ยวพาไปส่งกับพ่อกับแม่แล้ว
เมื่อกี้อยู่เมื่อกี้อยู่
นี่ไงป้าป้ารอตรงนี้นะ กามินไม่ร้องลูก โอ้ พี่เช่จะอุ้มหนูไหวไหม ไปไปไปดูห้องของเล่นก่อน
เอาไปไม่ถอดรองเท้าลูก
เดี๋ยวเจอแล้ว
อ๋อ พี่เข้าไปในห้องก่อนลูก
อ๋อไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอันนี้มาใส่รองเท้าตรงนี้ก่อนเอามาใส่รองเท้าตรงนี้ก่อนมา มาใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวจะไปเล่นของเล่นก่อน
เอารองเท้าไปเปลี่ยน
เดี๋ยวป๊าป๊าไปซื้อขนมให้
ไม่เป็นไรครับเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปเล่นเกมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งร้องไห้เร็ว เดี๋ยวป๊าป๊าไปย้ายรถก่อน